คุณพีทแม่พญาลำเพลินมีความรู้สึกจังใดเกี่ยวกับอีหล่าบ่ได้รางวัลคมชัดลึกมาฟังขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบห้า ผู้ใดนำพี่น้อง อัปเดตมื้อนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ร่วมผลโหวต สอง ช่องทางพี่น้อง หนึ่ง ทางแอปพลิเคชัน สอง ทาง เอส เอ็ม เอส มาเบิ่งพี่น้อง
คนเลยบอกกล้าเล่าอีกละใครจะเถียงเถียงมาเป็นต้นแบบของนักร้องหมอลำที่มีได้ทุกวันนี้ยกตัวอย่างพาดพิงเลย น้องอาอายน้องคอปเตอร์ทำไมถึงพูดแบบนั้น แต่ก่อนหมอลำเนี่ยแต่ก่อนบ่มีอุ๋งอิ๋งนี่บ่มีอายุไว้นี่บ่มี
แม่นจะบ่รับแล้วก็แล้วก็
ไม่รับครับ
เอฟ ซี ก็บ่รับเนี่ย
บ่รับครับเด็กหน่อยมานี่บ่รับเอ๊ะกระทั่งมือกระทั่งอุ๋งอิ๋งมาสมัครหลังหันอย่างเดียวบ่งานกับประจูเลยว่าเขาเสียรับมาเห็นเนี่ยรับมาได้เขาก็มาอยู่นำเขาบ่ได้เรารับมาได้ก็บ่สามารถเป็นนางเอกได้รับมาได้ก็บ่สามารถเป็นตัวชูชูวงได้
หนึ่งเด็กน้อย
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องเหมือนเดิมพอกันคือเก่านะครับกับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ขอแจ้งข่าวพี่น้องจะน้อยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงกีฬาน้อยอุ๋งอิ๋งทำการแสดงอยู่บุญล่ะครับทางชัยภูมิพี่น้องบ้านวังม่วงตำบลหนองโพนงามเนาะอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิพี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาให้หลายเด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี่เป็นจังไดพี่น้องบรรยากาศกะสิบ่ราบรื่นปานใดเนาะเพราะว่าอีหลาบ่ได้รางวัลพี่น้องคมชัดลึกอวอร์ดเพิ่นก็ประกาศผลนะครับเมื่อคืนนี่ผู้ได้รับรางวัลก็น้องไรอันกาดบัณฑิตนั่นล่ะพี่น้องเอ้าก็ขอแสดงความยินดีกับเพิ่นผู้ใดเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเฮานี่ก็สุยพี่น้องเกือบได้นะฮะลื่นกันบ่หลายเด้พี่น้อง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะบ่หลายเลยล่ะที่เฮาก็เฮ็ดเต็มที่แล้วนะครับพ่อพ่อแม่เชียร์อีหลาเต็มที่โบเต็มที่นะครับกำลังทุนเฮาอาจจะบ่หลายเนาะพี่น้องบ่ต่อเพิ่นระดับเพิ่นมันเป็นพุ่นละเนาะยุ้งข้าวเล็กคอร์ดกับพุ่นแล้วเวิร์กพอยต์พุ่นละพี่น้องเป็นเจ้าของใหญ่เนาะเงินเพิ่นจักหมื่นล้านแล้วพี่น้องเพิ่นตึบมาบาทเดียวนี่ห้วยสองล้านสามล้านบาทก็ชนะอีหลาแล้วแม่นบ่ทางไล่ช็อปนั่นล่ะเฮาแพ้กำลังเงินเพิ่นพี่น้องบ่ต้องไปเสียใจนะครับก็จะเว้าอีกแนวนึงก็คือทางค่ายเพิ่นเนาะยุ้งข้าวเรคคอร์ดนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นต้องดันศิลปินเพิ่นเด้ในค่ายนะฮะต้องดันไรอันขึ้นมาเพื่อให้เป็นศิลปินตัวชูของค่ายพี่น้องนี่ล่ะจุดขายของเพิ่นแล้วก็อีกแนวนึงเห็นบ่ทางคมชัดลึกเพิ่นก็เฮ็ดโหวตเสียเงินให้ได้คะแนนหลายกว่าแบบโหวตฟรีแม่พี่น้องจังไล่ช็อปจังซี่ เอส เอ็ม เอส จังซี่คะแนน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางหน้าบ้านโหวตฟรีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮาก็แพ้ตัวทางเวิร์กพอยต์กับทางคมชัดลึกนี่เพิ่นก็รู้จักกันนะแม่พี่น้องว่าง่ายๆซะเพื่อนพ้องน้องพี่พี่น้องเอ้ยนั่นละอันนั้นละอย่าบอกหลายเนาะเข้าใจนะฮะพี่น้องจังใดก็ส่งกำลังอกกำลังใจให้อีหลาหญิงคือเก่านะครับถึงแม้นจะบ่ได้รางวัลแต่ก็ได้ใจแฟนๆไปอย่างเนืองแน่นสำหรับอีหลานี่ว่านํไปเป็นศิลปินมหาชนตัวจริงตัวแท้พี่น้องนี่ล่ะเท่าไดเบิดกันแต่ว่ากำลังเฮามันก็เบิดได้ส่ำนี้สู้กำลังทรัพย์เพิ่นบ่ได้เนาะสิมาเว้าเรื่องแม่พญาลำเพลินนี่ล่ะครับคุณพีทเนาะเราคอมเมนต์ว่าจังไดพี่น้องสิมาอ่านสู่พี่น้องฟังเสียใจและเสียความรู้สึกแห้งว่าซั่นแล้วว่าอื ธรรมดาแล้วพี่น้องก็ต้องเสียใจทุกผู้ทุกคนสำหรับพ่อแม่เนาะแต่ว่าเฮาก็อดเอายังมีรายการอีกรายการหนึ่งก็คือขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนั่นแหละพี่น้องเฮาจังไปดันตรงนั้นเนาะสำหรับแม่พญาลำเพลินเราก็ได้โพสต์ต่อนะครับละว่าบอสโจเป็นผู้สร้างศิลปินจนว่าดังระดับประเทศดังแล้วรายการก็เอาศิลปินไปโหวตให้ เอฟ ซี เสียต่างเป็นล้านล้านแต่ผลลัพธ์เป็นจังใดพี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์ต่อได้พี่น้องผมเห็นใจศิลปินและผู้สร้างพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พากันโหวตจนว่าหมดเงินเป็นแสนเป็นล้านสุดท้ายศิลปินและต้นสังกัดก็ไม่ได้อะไรสักบาทว่าซั่นก็ยังว่าต่อพี่น้องผมไม่รู้ว่าจะสงสารใครว่าซั่นละว่าเออเนาะเราก็เสียใจเป็นธรรมดาคุณพีทเราก็เป็นคนเรื่องแก่นกับบอสโจกับซอนุชเนาะอยู่นำกันพี่น้องก็บ่ว่าแต่คุณพีทละแต่เฮาก็เสียอกเสียใจกันละแต่ว่ามันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปซะนะครับต่อไปเฮามาดันลูกเฮาให้ได้ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสองพันยี่สิบห้านี่พี่น้องผู้ใดโหลดแอปบ่ทันได้เป็นพี่น้องเดี๋ยวผมสิมาบอกเนาะแต่ว่าคร่าวๆก็คือเฮาเข้าไป Play Store ล่ะพี่น้องของโทรศัพท์เนาะก็พิมพ์เข้าไปลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมันก็จะขึ้นมาเฮาก็ดาวน์โหลดเลยพี่น้องได้แอปมาแล้วเฮาก็เอาอีเมลเฮาสมัครแล้วเฮาก็เปิดฟังเพลงพี่น้องห้าร้อยแต้มพุ่นเด้จังโหลดได้คะแนนหนึ่งพี่น้องใช้เวลาวันเอาไปเปิดเบิดมือเท่าค่ำเลยวันเอาไป <laughs> ให้มันได้ทีละห้าร้อยแต้มก็จังโหวตได้ถ้าบ่ถึงบ่ได้เด้พี่น้องร้อยแต้มสองร้อยแต้มโหวตบ่ได้เด้ให้ครบห้าร้อยแต้มนั่นก็โหวตให้อีหลานตัว แอล เก้า นั่นพี่น้องนะครับนี่คือดีแนวนึงนะครับรายการนี้ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นเด้พี่น้องทางโหวตฟรีนี่บาทนี้ทางเสียเงิน เอส เอ็ม เอส นั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องนะครับเทื่อละสามบาทเฮาก็โหลดไปจักพัน สองพันก็ว่ากันไปผู้ใดมีเงินหลายก็โหวตหลายนะครับทาง เอส เอ็ม เอส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นึงดอกพี่น้องนะครับร่วมกันร่วมกันแล้วเพิ่นก็สิเอาผู้ใดคะแนนสูงสุดได้อันดับหนึ่งก็คือขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสองพันยี่สิบห้านะฮะมื้อนี้ทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่นก็อัปเดตล่าสุดเลยพี่น้องวันที่สิบห้าพฤษภาคมหกแปดนี่พี่น้องนะครับสิ้นสุดกะวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ฮอดนี่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็อัปเดตมาแล้วพี่น้องมาเบิ่งผลคะแนนพี่น้องสิบท่านด้วยกันนะครับผู้ใดนำมาพี่น้องน้องหญิงเพชรบ้านแพง สามสิบสามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออันดับหนึ่งนะฮะน้องอุ๋งอิ๋งอันดับสองกะไรอันกาดบัณฑิต ยี่สิบสามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสามลีโออาทิตย์นี่ สิบแปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นันอนันต์ เก้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ซีแกรมโตเกียวมิวสิก สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ซอยกันนะครับซอยอยู่ทรงอีหล่าให้ถึงเป้าหมายเด้อพี่น้องเด้อในรายการนี้นะครับเอาฝากกับพี่กับน้องไว้ครับบาดนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อยุทธนะครับเพิ่นเว้าถึงลูกสาวเพิ่นเพิ่นบอกเลยท้าได้เลยระวังสิแม่พี่น้องน้องหญิงคือผู้มาเปิดเส้นทางเป็นคนแรกเปิดเส้นทางหยังพี่น้องศิลปินต้นแบบที่อายุน้อยที่สุดในวงการหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิเป็นคณะอื่นคือกันนะฮะบ่มีนะฮะแต่กี้เด็กน้อยสิมาอายุกับหมอลำนี่สิบ่ค่อยมีนะฮะแม่นมีก็จบมหกหรือปริญญาตรีจังซี่เพิ่นก็จังมาเป็นหมอร้องหมอลำเนาะบัดนี้อายุสิบห้า สิบหกนี่มีน้องหญิงเข้ามาพาหมู่เฮ็ดพาหมู่ทำเกินว่ามาเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะมาเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำให้มี เด็กน้อยอายุน้อยกว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็มีบัดนี้อย่างเช่นน้องซีแกรมจังซี่โตเกียวมิวสิกจังซี่แม่นบ่พี่น้องน้องอาอายเสียงวิหกเออน้องคอปเตอร์จังซี่แหมมีแต่เด็กน้อยมาอยู่บัดก็คือต้นแบบก็คือพี่อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพี่น้องเป็นไอดอลเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีนะก็สิพาพี่น้องมาฟังพ่อยุทธเว้าแล้วก็เตรียมลาพระจากพี่น้องไปเลยนะครับเด้อในคลิปนี้เนาะ
ฝากช่อง Niyomee Jo1 ในเด้อจ้ะ
ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องถนนลื่นค่อยไปค่อยมาเด้อขับรถขับลากก็ได้เนาะให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
อุ๋งอิ๋งนั่งก็จังเขามาถือจังหวะดวงอุ๋งอิ๋งนี่ดวงมาถือจังหวะยังวะเนาะ
วันนี้ มากับดวงกับวาสนา โซเชียลก็ต้องขอบคุณลุงอีเดียแบบ YouTube เกิด
บูม
บูม
บูมบัก
คักอีหลีเลยว่ามีทุกบ้านมีทุกทุกรุ่น
นี่
ผู้เฒ่าผู้แก่
ผู้เฒ่ากระเบิง
ทุกเท่าหำจังก็
เก้าสิบร้อย
เจ้าสังเกตว่าผู้เฒ่าชั่วมือนี่ใส่ระบบสัมผัสเด้
ไม่รุ่น
แม่
เออจากบ้านมาพกมาเลยคือ หน้าตาพกมาเลย
หน้าตาดีได้เปรียบ
แม่นต้องมาก่อนแต่ก่อนนี่มู่รุ่นมู่พอขึ้นไปพุ่นออกจากบ้านมีเสียงมีความหักในด้านศิลปะไฟลูกไฟเรียนจะได้เป็น
ผู้ดีผู้งามกับกับบ่ได้เป็นเนาะ
ก็บ่ได้เป็นเด้บ่ได้บ่ได้เป็นพระเอกนางเอก
นอกจากนอกจากเสียง
เห็นบ่สังเกตว่ามาล้ำสมัยแต่เก่าบ่ได้ล้ำขึ้นสวรรค์เสียงก็เจ้าบ่
หนูว่าก็สิมีอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะแหวกแหวกกอมาผู้หนึ่ง
<laughs>
น้องไม่ได้สวยขนาดถึงต้องแบบว่าสะกดคนแต่ว่า
แม่น
นางมาแล้วนางแบบ
ยิงว่ากับดวงมันเนาะในดวง
กับวาสนา
ไว้ตัวเลขตัวเลขโชคลาภขึ้นมาเลยล่ะที่มันมีสัญญกรรมเด้ที่สิไป ผ้าดังดึงดังดึงหน้าได้เลยเห็นบ่เพราะฉะนั้นก็ห้าแล้วพระเอกข้าลังคณะกันหน้าเป๊ะ
แต่ว่าเสียงมือม่วนแห้ง
ว้ายเสียงตะกี้ล้ำขึ้นแต่คนนี่เป็นเอกลักษณ์ของไผของมันบ่ตะกี้
อืม
มันบ่ล้ำเหมือนว่าลูกเอื้อนลูกหยอดก็จะไปหยอดตัวเองนี่นะมองนี่สิอวยมองนี่สิซับแต่ทุกวันนี้ก้าวออกจากบ้านมาโคกหน้าตามาเลยหน้าตาบ่ดีไปพาสักวันจังมาทุกคนเลยพอกล้าเว้าอีกละใครจะเถียงเถียงมาเป็นต้นแบบของนักร้องหมอลำที่มีได้ทุกวันนี้ ยกตัวอย่างพาดพิงเลยน้องอาอายน้องคอปเตอร์
ค่ะ
ทำไมถึงพูดแบบนั้นแต่ก่อน หมอลำนี่แต่ก่อนบ่มีอุ๋งอิ๋งนี่ บ่มีอายุไว้นี่บ่มี
แม่นจะบ่รับค่ะ
ผมสังเกตไม่รับครับ
แล้วก็แล้วก็ เอฟ ซี ก็บ่รับเรื่อง
บ่รับครับเด็กหน่อยมานี่บ่มีรับแม้กระทั่งมือกระทั่งอุ๋งอิ๋งมาสมัครหลังหันอย่างเดียวมึงหน้ากับประจูเลยล่ะ
หนึ่งเด็กน้อย
เขาเสียรับมาเห็นเนี่ยรับมาได้เขาก็มาอยู่นำเฮาบ่ได้เรารับมาได้ก็บ่สามารถเป็นนางเอกได้ รับมาได้ก็บ่สามารถเป็นตัวชูชูวงได้เพราะว่าคนที่สิมาเนี่ยคือหนึ่งต้อง
บ่เป็นตัวชู ค่ะ
จบปริญญาแล้วจังออกมาจังมาเป็นหมอลำแม่นบ่จบจากมหกแล้วจังจังสิหันเข้ามาสู่การเป็นศิลปินเพราะฉะนั้นอุ๋งอิ๋งคือเป็นคนแรกที่เปิดเส้นทางให้กับเด็กๆทุกคนกล้าบอกเลยบ่ว่าอวยลูกสาว
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแม้กระทั่งอุ๋งอิ๋งมาแม่นบ่ตอนนั้นมากับใครสิเป็นผู้ดูแลล่ะมันอาบน้ำมันยังอาบบ่ทันเปลี่ยนมันใส่ผ้าถุงอาบน้ำมันยังใส่บ่ทันเปลี่ยนเพราะการมาเป็นหมอลำหนึ่งคุณต้องรับได้ทุกอย่าง ขี้เยี่ยวอาบน้ำกินนอนทุกอย่าง
แม่น
เห็นบ่มันต้องมีความอดทน
ลางเทื่อก็อาบน้ำกลางแจ้งเด้
นั่นแล้ว